เอาสวย สวยพอ
เอาตัวนี้ต่อตัวนี้ต่อ
As the blades fly, I'm under attack.
เอาดิ ยืนให้ถอยถอยถอยพอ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 เอออีกทีนึง เฮ้ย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 โดนไหมเฮ้ยเกือบ
เฮ้ยได้เฮ้ย
Absolutely.
เหลือเกินเหรอ
เฮ้ยพี่ปั้นเข้านะ พี่ไปพี่เอาสไนข้างหลังอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยมันฮุกแฮกเหรอ เป็นตัวอะไร
ผมไซเลนเซอร์ครับ
Prepare for battle.
ไซเรนเซอร์
มาดิ
Yes.
หัวดิเอาล่ะเอาดิกลัวปะล่ะเทมป้าเทมป้า มาดิเอาเทมป้าก็ได้นะ
นี่พี่
เทมป้าก็ได้นะผมอะผมก็ได้หมดอะ
Hear me out.
ไอ้นี่ไม่กลัวเว้ยคุณใส่เนี่ย
The battle begins.
เอาเทมป้ามันตายได้นะเทมป้าก็ได้นะ
เอาเนี่ยตัวนี้ตายเนี่ยตัวนี้
I don't even want to hear it.
ได้ไปแล้วเหรอมันได้เหรอั
ย งมันได้ไปแล้วพี่
ยิงมาเลยเออ
A step ahead.
เฮ้ยเกือบ
ได้ปะ
เกือบอีกทีเดียวได้เบนอีกทีนึง
Any last words?
ได้ไหมอีกทีนึงเอาสวย สวยพอพอ
เอาตัวนี้ต่อตัวนี้ต่อ
As the blades fly, I'm under attack.
เอาดิ ยืนให้ถอยถอยถอยพอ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 
ผมยิงระยะไกลก่อน
ชาร์จชาร์จชาร์จ
Catch this.
นั่นน่ะ
สวยสวยสวย
ไว้
สวยจัดเลยอ่ะดอกนี้สวยจัดกดหนักๆ
Attack!
ถ้ามันไม่กลับอ่ะมันไม่กลับอ่ะตายแน่
ไม่กลับไม่กลับชีวิตมึงเศร้านะโดนเอ้ย
มันไม่กลับ
เดี๋ยวพี่เอาสอง
โอ้โห
เดี๋ ยวพี่อัพสองมาโยนหัวมัน
Yes. I strike.
จะเอาเหรอหนึ่งเอาปะล่ะ เผา
Your middle tower is under attack.
เผาสวยด้วย
Silent running.
เพื่อมันรัดกูด้วยวะเอ้ยยังได้อยู่เผาสวยอยู่ เบนเอาเลย
Any last words?
ขึ้น เอออีกทีนึง เฮ้ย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 โดนไหมเฮ้ยเกือบ
เฮ้ยได้เฮ้ย
เฮ้ย 2-0ว่า
Absolute.
RaDaGuZz เอ้ยได้นี่หว่าเบน
ได้
เอ้
อยู่ได้อยู่
ยเอ้ยอย่า
อย่าก็มาใช่
Silently.
อ๋อมันจะเอาพี่
มันก็เอาเทมป้าเทมป้าเทมป้า เทมป้าบวกให้แล้วเนี่ยเทมป้าเนี่ยเออสวย วู้ฮู้เก็บต่อเลย
Hear me out. You. I strike.
สวยว่ะ สวยเอาตายตัวนี้ตายเบนทีเดียวสวยพอแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บตายแน่นอน แน่นอนไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบพี่
Yes.
Your middle tower is under attack.
คำนวณไปแล้ว พี่คำนวณไปแล้วสามเอ้ยเอ้าสวยครับ
ชื่อใครขึ้นเนี่ยชื่อผมเหรอ
ขึ้น RaDaGuZz ดิเอ
Radiant's courier has been killed.
อ RaDaGuZz ดิ ไอ้เป้าหมายอาจไม่ทำลายเหรอ
Attack!
มันยึดแล้วเหรอ snipe snipe snipe
นายเอ้ยเราเจ็บนะเราเจ็บ
snipe snipe เป็นบวกเลยพี่ได้อยู่ สวยบวกเลย
Spinning.
Radiant's courier has been killed.
เรียบร้อยอีก ทีเอ้ยทีเดียว
เออ
ฮุกดิ
ได้ปะ ฮุกโดนไหม
ไม่ได้วะ
Yes.
นี่ไงอีเทมป้านี่
เดีย เฮ้ยพี่ไม่มีเจ็บว่ะ
Yes.
ไม่มีเฮ้ยไอเบส
เฮ้ยสไน มันลอยผม
เฮ้ยเดี๋ยวโดนว่ะไม่ได้เบสโทษที
Silent.
สไนเหมือนเกิมเหรอ
เฮ้ยพี่ปั้นเข้านะ พี่ไปพี่เอาสไนข้างหลังอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยมันฮุกไปทำไมวะน่ะ
พี่ต้องมีเจ็บแล้วเนี่ยเอาเลย ต้องมีคนบวกสักคนหนึ่งอ่ะ
โอ้ไหน สวย เรียบร้อย เฮ้ยเอ้ย
Yes.
ผมมาเอาใน ผมมาเอาใน
Hear me out.
ผมมาเอาในผม้มันเขี้ยวมัน
โอ ยเจ็บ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 
My heart.
เข้าลึกไปหน่อย
No more silent running.
พี่ลุมให้ มาเติมดูหลังกันนี่ทุกคน มาดิทุกคนทุกคน ทุกคนมา
With quickness. Take it.
นั่นน่ะพี่ตรงเนี้ยลูน่าเนี่ยลูน่า
Silently.
มาช่วยมันอยู่มาช่วยมันอยู่
ช่วยลูน่า
Not a whisper.
เรียกคุยหน่อย
เรียกแล้วเรียกแล้วเช็คชื่อก่อนเช็คชื่อก่อน
Anyway.
ผมแอคครับ
ไอ้นี่ดิ
น่า ได้ดีได้ดี ได้หมด อ่ะ
I wouldn't hear of it.
ผมแอคครับ
My end.
ผมแอคครับ
ผมแรงครับผมแรงมากครับผมแรงมากครับ
Absolutely.
ผมไม่กล้า
Yes.
ไปไหนไหนใส่ใส่พี่ชอบพี่ชอบกดเลยกดเลยไอ้ไหนมาเนี่ยกดใส่ กดใส่ไอ้ไหนมาเนี่ย <laughs> ดูดิดูดิมันเกือบตายอ่ะ ไอ้ไหนอ่ะไอ้ไหนอ่ะไอ้ไหนเกือบตายอ่ะ ชอบตรงนี้ สวย RaDaGuZz หล่อยังไง RaDaGuZz เออเฮ้ย RaDaGuZz โหดครับโอ้โห
Under attack.
ย
Resurrect.
แข็งมากๆแล้วอ่ะตัวเนี้ย แข็งมากๆแล้วอ่ะสไนมึงยิงดิสไน เอามีคนแทงให้แล้วกูไปดิครับ
Let no sound escape.
สไนยิงอีกดิ
Not a whisper.
เอาโดนดิ
ไล่ฆ่ากันหน้าดู
I make my move.
ไล่ฆ่ากันหน้าดู
ฆ่ากันเอาทองเกิดอีก
Silently.
เออเดี๋ยวมา
No.
ตายว่ะ
เออ
<laughs>
รอ18ใครฆ่าอันดับหนึ่งวะ ดูให้